สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube และ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะวันนี้น้องแจงกะนะคะเสียงในฟิล์มคือเก่าจ้า พามาเบิ่งเงินคุณสามีค่ะ คุณจอนนะคะ เพื่อนนั่นฟาอ่าก็เขาเอ่ยก็เฮือนพาพาฟื้นเนาะค่ะเนาะนะคะพาแล้วก็เนี่ยค่ะ ฟื้นนี่เฮาเอาไปดังไฟผิงเด้อค่ะเนี่ยค่ะจับตาดูนะคะ จับดู เอาไม่ใช่จับดู จับตาดูพระเอกจอนนะคะ พัว พัว ว้าว พัว <laughs> ป๊าด พา พาฟื้น <laughs> พ่อใหญ่จอนแล้วเก็บกดมาจากทางไหนคะน้องแจงนี่ก็หัวได้สุเรื่องค่ะบ่ซอยแถมยังมาหัวขวดแล้วอีกเด้อค่ะ ผ่าฟืนมันเก็บกดนะทุกคน You need help? บ่ได้ยินดอกค่ะ ใส่หูฟังสามีไผขึ้นรอแถวว่า <laughs> นะคะใส่แรงงาน ใส่แรงงานผู้เฒ่าค่ะ ให้เราออกกำลังกายไปค่ะ ถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายของคุณสามีนะคะเด้อพัวนะคะ ก็ขอให้ทุกการพาฟื้นของเพิ่นเป็นไปด้วยความปลอดภัยราบรื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นของมีคมแม่นบ่คะ ไปละค่ะ เป็นย่างเบิ่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเอาพอหอมปากหอมคอนะคะเนาะ เพื่อนเห็นบ่มอดเขามีความสุขค่ะ เพราะว่ายามนี้นี่ถือกิ้งเขาขนาดค่ะ เพราะว่าเขามักอากาศหนาวๆเนาะค่ะเนาะบ่มีเห็ดออกบ่ตอนนี้ไหม ช่วงนี้ไหมคะ แถวบ้านแจง อุ้ยนะคะเนี่ยค่ะ อืม หนาวแล้วหนาวแล้ว อืม สู้ๆเด้อที่รัก สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อ แจงเคยเว้าแล้วเนาะค่ะว่า เอ่อ เกี่ยวกับโรงเก็บของเด้อค่ะเด้อ โรงเก็บของเนี่ย อันนี้นี่เป็นที่ว่ามาสร้างเอาใหม่เด้อค่ะ ไอ้พื้นดินแปลงนี่บ่มีหยังเด้อค่ะ เป็นป่าบ่มีหยังเลย คือว่าเป็นอันพื้นดินที่ว่าเฮาบุกเบิกมาเฮ็ดเอาซุอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่คะว่า เนี่ยโรงเก็บของเนี่ยค่ะโรงเก็บของนี่ เห็นบ่พวกแจงเฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดแบบว่า อ่า รูปทรงที่แบบว่า เอ่อ สวยงาม หรือว่าทางฝรั่งเขาสิเอิ้นว่าแฟนตาซี หรือว่า อ่า รูปทรงที่ ที่สวยกว่านี้นะคะ พวกแจงเลือกแบบธรรมดาที่สุดแล้วเด้อค่ะเนี่ย ธรรมดาสุดแล้วนะคะเนาะ เพื่อนๆเชื่อบ่ว่าเนี่ย ธรรมดานี่ คำว่าธรรมดาเนี่ย ตีเป็นเงินไทยนี่ โอ้ หลายล้านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า หลายล้านคัก เอาง่ายๆคือว่า เอาไปสร้างบ้านที่เมืองไทยนี่ โอ้ย อยู่ต่างจังหวัดนี่ ได้หลังบักใหญ่แล้วก็ โอ้ย ได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งที่ค่ะ ราคาอั่นโรงเก็บของกับรถบ้านนี่ก็สูสีกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ที่แจงมาเว้านี่บ่แม่นว่าแจงมาอวดมาอ้างเด้อค่ะ เพื่อนๆก็พอสิเข้าใจเขาสิรู้เนาะว่าสไตล์ของแจงก็เป็นแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เป็นเมียฝรั่งแบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าแจงมาบอกให้ฟังเนาะว่า อ่า ค่าครองชีพอยู่นี่อิหยังมันก็ มันก็แพงค่ะ แพงกว่าเมืองไทยหลายค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ อยู่รัฐวอชิงตันเนี่ย ค่าครองชีพทุกอย่างนี่ แพงกว่านั่นเท็กซัสนะ เป็น เป็นนั่น โอ้ เป็นเท่าโตเลยค่ะ บอกง่ายๆคือว่า อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เงินสองร้อยเหรียญเนี่ย สองร้อยเหรียญเนี่ย ถ้า โอ้ ตอนนี้มันก็บ่แม่นเจ็ดพันกว่าบ่คะ แต่ขนาดค่าเงินสามสิบเนาะ ถ้าตีว่าสามสิบนี่ก็หกพันแม่นบ่ อันนี้มันสามสิบห้ากว่าเนาะ มันก็โอ้ นะคะ บ่แม่นเป็นอัน เจ็ดพันกว่าบ่ถ้าแจงคำนวณผิดขออภัยเด้อค่ะเด้อ บอกง่ายๆคือว่าเงินนั่น สองร้อยเหรียญเด้อค่ะเด้อ มาซื้อของอยู่นี่นะ ได้บ่หลายเด้อค่ะ อืม แต่ว่าถ้า หมายถึงว่าของ ของมาจากเอเชียเด้อค่ะเด้อของอยากของกินที่มาจากทางบ้านเฮาทางเอเชียนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทางอันออสตินเท็กซัสเนาะค่ะเนาะบ้านเก่าแจงน่ะสองร้อยเหรียญนี่แจงได้ของหลายเด้อค่ะได้หลาย นะคะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ได้บ่หลายค่ะเพราะว่าค่าครองชีพมันแพงกว่านั้นรัฐเท็กซัสไหมคะค่าน้ำมันนี่ก็โอ้ยแพงกว่ากว่าหลายเด้อค่ะเด้ นั่นแหละค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังนะคะเด้อแจงก็บ่มีหยังดอกค่ะอยากเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะขอบคุณและขอบคุณนะคะเด้อขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเด้อ เอฟ ซี นำมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขร่ำรวยสำเร็จนะคะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ